ลดราคาจาก 8 ล้าน เหลือ 6 ล้าน 5 นะครับ กิจการห้องเช่า เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ห่างจากสายเอเชียประมาณ 300 เมตร ห่างจากทางเข้าสวนอุตสาหกรรมอินทรา 20 เมตร ทางเข้าซอยจะอยู่ตรงอุโมงค์กลับรถสายเอเชียพอดี ไม่ต้องเสียเวลายูเทิร์น ห่างจาก บขส.อินทร์บุรีประมาณ 1.3 กิโลเมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนประมาณ 70 เมตร ลึกประมาณ 120 เมตร ภายในบริเวณที่ดินจะมีบ้านพักอาศัยของเจ้าของหนึ่งหลัง และห้องเช่าอีกจำนวน 7 ห้อง ค่าเช่าห้องละ 1,200 ด้านหลังยังมีที่ดินเหลืออีกประมาณ 3 ไร่กว่า ซื้อไปสามารถสร้างห้องเช่าเพิ่มได้อีก หรือจะซื้อไว้เก็งกำไร ทำเลดีๆ แบบนี้ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายรวม 6 ล้าน 5 แสนบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ